เพรียว ชาแนลค่ะวันนี้แม่เพรียว ชาแนลสิพามาเอ คุดฮูจีลอค่ะฮูเออีหยังฮูจะโปมบ่ นี่นะคะนี่ ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับมานี้แม่ขุดทางนี้ นี่นะคะท่านผู้ชม สิมานอยู่บ่มานี่ นี่ค่ะฮูเพิ่นค่ะ โอ้ยนี่นี่ค่ะนี่ค่ะ แต่ก็ระวังค่ะเวลานั่นกะบางที่กะบ่มีเพิ่นก็ได้ เป็นตะขาบตะเขิบค่ะเวลาจกกันระวังค่ะท่าน โอ้ยได้ไปจักเพียวเองนี่ ใหญ่บ่เนาะ เห็นบ่ นี่นะคะ เบิ่งข้างหลังแล้วมันลมค่ะ โอ้ยนี่นะคะท่านผู้ชม ดินอ่อนค่ะมันถึกฝน อ๋อหูยาวเถอะวะ โอ้หู พอสตาร์พอสตับได้อันใจไปเลยดูนทีเดียว ได้แล้วนะคะตัวหนึ่งค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม แมงจีลอนะคะแม่เพียวได้แล้วค่ะตัวหนึ่งค่ะ สุดยอดเลยค่ะท่านผู้ชม ไล่เองก็เพียว เองอ่ะ ได้ตัวหนึ่งค่ะ สีคุดเอ เดี๋ยวสต็อปจำเป็น นะคะมันจะเป็นในนี้ค่ะนี่ คุยแมงเจลอค่ะแมงจะโป่มแมงอย่างนี้แหละค่ะ คุยเพิ่นสิเป็นอย่างนี้นะคะเบิ่ง เกี่ยวสิคุดค่ะ เจอแล้วค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะนี่นะคะ รูเพิ่นนะคะนี่ ขุดง่ายอยู่ค่ะ เจอแล้วนะคะนี่ โยโย่ <laughs> เบรดเบรด กระน้ำอ่ะเบกระน้ำ ไทยว่าลังจะมาอันไปหันหันเบิ่งแต่จะได้ไทย บุญยังเยิงกับบุญ ได้แล้วอีกรูหนึ่งนะคะท่านผู้ชม โอ้ <laughs> นี่นะคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะนี่ ตัว อ่า ได้อีกแล้วเดี๋ยวไม่เพียว หานั่นก่อนนะคะ ไหนเนาะสีหาเจออยู่ ได้แล้วค่ะในออนโรดนะ นี่นะคะ แม่เพียวจะขุดนะคะ สตาร์ทแล้ว ท่านผู้ชมตัวหนึ่งค่ะ นะคะโอ้ยผลดีด นี่ค่ะ ติดตามต่อนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะได้อีกแล้วค่ะ ได้อีกแล้วนะคะท่านผู้ชม ได้อีกแล้วค่ะ ฮะ โอ้โจซ้ำก็มาที่ก็มี
นี่หน่อย
เออไม่ไหนเด้ ไหนเด้ให้เบิ้ลจะไปปูนโตโจ โลเลยปิดจนยี่อยู่จี
ว่าไม่ดังเลย ไม่หุ่นก็มองกูไปอยู่เพียงนะ
ไหนเด้ ไทยเพิ่มลุงนะ ไทยเห็นลุงนะเออ สี่ห้าตัวเลยค่ะเจ้าเป็นเจ้าของหน้าซื่อๆแบบมาดังว่ามี
เออ
แมงจีลอเพิ่นเฮ็ด อันนั้น เฮ็ดคุย
อ๋อ จบมันนี่
อะไรจนเมื่อยไปเอ็ดอยู่โห
อะไรจอใกล้จะเชี่ยจอเลย
โอ้ ขนาดลึล่ะ ปัวปัว
ก็เนี่ยนะ
มาขุดจีลอกันค่ะ บ่งเมเพียวนี่ เมเพียวขุดสิพอ คั่วอยู่บ่คะคั่วแล้วก็เทสแก้วพาพ่อเฒ่าเพิ่นกินค่ะ เมื่อยโอ้ยได้แล้วได้แล้วเพียวเพียวเพียว โอ้ยตัวนี้นะแน่นอน ได้แล้วค่ะ เอ้ย โอ้โอ้ดีดดีดดีดนี่นะคะ สุดจัด ได้แล้วตัวนึงกระน้ำอ่ะจ๊ะ กระน้ำอ่ะจ๊ะ
Stop ไปแล้ว
เออ สี่ห้าตัวแล้วค่ะท่านผู้ชม สต็อปแบบว่านะคะท่านผู้ชม งูหนึ่งค่ะ ได้แล้วนะคะท่านผู้ชม โอ้ยตัวบักเอฟเลยค่ะเบิ่งนี่ แมงจะโปมแมงจีลอค่ะ คั่วกระแซบแกงใส่หน่อไม้กระแซบค่ะ สี่ห้าตัวแล้วนะคะ ฝีมือแม่เพียว ท่านผู้ชม ได้สองคุยเลยค่ะจากแม่นมาแม่นเด้อมาติดตามชมกับแม่เพียวค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมว้ายตัวนิดเดียวค่ะ น้อย ได้หลายโตเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ค่ะท่านผู้ชม ติดตามกับแม่เพียวนะคะ โอ้ย อัดรถ แล้วนะคะท่านผู้ชมตัวหนึ่งค่ะ นี่นะคะนี่ ซูมอยู่เหรอ งูพนเออันนั้นค่ะบลึกค่ะตัวนี้ อัดรถ นี่นะคะท่านผู้ชม ได้อีกแล้วค่ะ เป็นรอยเก่าของเขาค่ะเดี๋ยวแม่เพียสิขุดเบิ่ง ว่าเป็นยังไงอัดนะ นี่นะคะ จิรอค่ะ นี่นะคะนี่ คุยใหม่ๆแล้วค่ะท่านผู้ชม ไม่เพียวทำก่อน ไม่เพียวบรรเลงก่อน พัดรถ เนาะเพียว เนาะเพียว ตัวบรรเลงเบอร์เบิร์นตัวไหนเพียว อัดจะเด้อ อัดจะเด้อ อืม <laughs> วอได้ตัวนี้ เห็นไหม เมื่อย ว้า ซูมอยู่นะ แต่ตัวบักเอฟเลยนะคะท่านผู้ชม ใหญ่มากค่ะแต่หูหันลึกมาเบิ่งเลยหนู ลึกขนาดค่ะท่านผู้ชม ขุดจนเมื่อย ลึกมาก ตัวใหญ่บักเอฟเลยค่ะท่านผู้ชมใหญ่ขนาดเลย โอ้ยไม่เปรี้ยวเมื่อยแล้วค่ะจะเป็นลม ขอจบคลิปแค่นี้นะคะฝากช่องแม่เพรียว ชาแนลด้วยค่ะเมื่อยไอเล่ค่ะท่านผู้ชมเมื่อยแห้งขนาดค่ะ ขอบคุณค่ะฝากกดติดตามแม่เพรียว ชาแนลด้วยนะคะ